สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับเกม Totally Roblox Battle Simulator เดี๋ยวจะเลือกแบบ Campaign Mode นั่นก็คือ การผ่านด่านนะครับ แต่ละด่านไป เริ่มเลย อันดับแรกแล้วก็เลือก ทหารต่างๆนะครับ ตามหมายเลขเลย1ถึง10 1 2 3 4 6 7 8 9 0มีอะไรบ้าง ฟุตแมนทหารราบนะ อันนี้เป็นด่านที่1นะครับ เรามีอยู่ทั้งหมด 80 นะครับ เงินอยู่ 80เหลืออีก 50 โอเค Peasant ชาวนา โอเค เอาเหลือ0แล้วใช้เงินครบ ต่อไป เราก็จะทำการสตาร์ท เพื่อทำการต่อสู้กับอีกฝ่ายหนึ่ง เริ่มแล้วครับแปลงร่างแล้วของเราเป็นสีแดงเอาละ เจอกับสีน้ำเงิน ลุยครับนำโดย นักมวยนะ ดูซิว่าฝ่ายเราจะฝ่าด่านนี้ได้หรือไม่ พบกับ ทีมนักมวยของเรา ผ่านไหม โอเคชนะแล้วครับด่านที่1ต่อไปเป็นด่านที่2 stage 2นะครับมีเงินอยู่800จะซื้ออะไรดีปืนใหญ่ไหมครับ Cannon Crew นะครับ อะไรดี อันนี้ ฐานถือหอกนะครับฐานถือหอก Spearman อะไรดี อันนี้อีกชาวนาอีกนะครับชาวนา โอเคยังมีเงินเหลือซื้อไปเรื่อยๆ เอาอะไรดีต่อ อะไรนะ farmer อันนี้ก็ชาวนา อันนี้แบบถือคาดนะครับ อันนี้เก่งนะเก่งนะชาวนาถือคาด เอาละ เหลือ0พอดี ใช้เงินหมดแล้วคราวนี้ก็ ลุยแล้วครับสตาร์ทลุยไป ไปเลยครับ เอาละเอา ปืนใหญ่ยิงก่อนเลยนั่นไง ยิงไปแล้ว อาศัยปืนใหญ่อยู่ข้างหลัง อ้าว <laughs> สงสัยจะโดนลูกปืนใหญ่ <laughs> ไม่เป็นไรครับเล่นใหม่ได้อ้าว เอาใหม่จัดทัพใหม่ เมื่อกี้พลาดไปโดนลูกปืนใหญ่ ยังอยู่ด่านที่2อยู่นะครับอยู่ด่านที่2อยู่ อะไรดี แคนนอนปืนใหญ่เหมือนเดิม บ็อกเซอร์นักมวยครับ นักมวยนักมวยอ้าว ราคาไม่แพง อะไรดีอันนี้ราคา50 Spearman เอาอะไรดีนะ farmer ที่ถือคาด อันนี้รู้สึกจะราคา20อ้าว โอเคอ้าวเหลือ เงินอยู่5โอเค เริ่มเลยครับแค่นี้ก่อน ลุยเลยครับ ไป เอาปืนใหญ่ยิงก่อนเลยเห็นไหม ไหวไหมสู้ไหวไหม โอ้โห ดูไฟปืนใหญ่ เฮ้ย อ้าวเฮ้ย ตายกันหมดแล้วเหลือปืนใหญ่คนเดียวเอ้า วิมันมา3คนเอ้า ไหวไหมไหวไหม งานนี้รอดไหม ด่านที่2ไม่รอดครับ แพ้ครับ โอ้โห ไม่เป็นไร จัดทัพใหม่ จัดทัพใหม่ ชิวอันนี้เป็นแบบ มีโล่นะมีโล่ด้วย ชิว เอาชิวเยอะๆหน่อย เหลือ320เอาอะไรต่อ Spearman อันนี้คนถือหอก แต่คนถือหอกมันชอบล้มนะ อันนี้ คนดักสัตว์ <laughs> นักล่าสัตว์ พอดีละเริ่มเลยครับ ไป ด่านที่2จะรอดไหม เห็นไหม ดูพลหอก ดูสิ มันนอนเล่นกันทำไมเนี่ยไม่ยอมลุกขึ้นอ่ะลุกไม่ไหวอ่ะ อ้าวตายตายตาย โอ้ จะรอดไหมเนี่ย เหมือนจะไม่รอดอุ้ย เฮ้ย โอ้โห ไม่รอดครับงานนี้ จัดทัพใหม่จัดทัพใหม่ ไม่เป็นไร เงินอยู่800ซื้ออะไรดี บ็อกเซอร์ดีกว่า ผมชอบนักมวยนะครับเพราะว่านักมวยค่อนข้างจะเก่งหน่อย บ็อกเซอร์เลยราคาก็ไม่แพงด้วย ชาวนาเหมือนกัน ชาวนาก็แค่20เองราคาไม่แพง อ้าวอะไรต่อดีนะ อันนี้50โมฟุตแมน ทหารราบนะทหารราบ ตัวละ50นะ ทหารราบ เอาอะไรต่อ บาร์เบเลียน อันนี้น่าจะเป็นพวกคนเถื่อน <laughs> โอเคอ่ะพอดีแล้วครับสตาร์ท โอเคลุย ลุยครับลุยเลยอ้าวลุยเลย ยังอยู่ด่านที่2อยู่เลย จะไปถึงด่านที่3ไหมนี่ โอ้ เฮ้ยน่าจะไหว รอบนี้น่าจะไหว ไหวไหมเอ่ย โอ้ อุ้ย ชนะไหม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสีน้ำเงินมันแทงเราโอ้โห ไม่ไหวครับแพ้ครับ ไม่เป็นไร จัดทัพใหม่ก็ได้อะแล้วเราเหยียบใครเนี่ย เอาไม่เป็นไรจัดทัพใหม่เอาแคนนอนใหม่ครับปืนใหญ่ อาศัยปืนใหญ่มาก่อน ปืนใหญ่ปืนใหญ่ เอาอะไรตีต่อ ไอ้คนถือหอก จริงๆไม่อยากได้แต่ก็ลองใหม่ farmer ชาวนาเอาละ ชาวนา ราคาไม่แพง20เองอ่ะพอดีหมดแล้วเอ้าลุย โอ้ ไหวไหมไฟเขาเยอะกว่าปะ ปืนใหญ่ยิงเลยนั่นไง โอ้โห เฮ้ย เหมือนจะไม่รอดนะ รอดไหมเอ่ย ฮึบเฮ้ย รอดไหมรอดไหม เฮ้ย ปืนใหญ่ช่วยไว้งานนี้ มีโอกาสผ่านด่าน2ไปได้ โอ้โหสุดยอดมาก เอาเลยยิงให้โดนยิงให้โดนเหลืออีกคนเดียว เอาให้โดนเอาให้โดน อีกคนเดียว นี่มันโดนไหมเนี่ย โอเค ผ่านแล้วครับ เข้าสู่ด่านที่3จัดทัพใหม่ ทำไม่ได้ปืนใหญ่แล้วแย่แน่เลย เอาละ300มีเงินอยู่300เอา มุยไม่พอปืนใหญ่500ต้องใช้อย่างอื่นแล้วล่ะ อะไรดีนะ นักมวย15เอง ใช้เงินแค่15หน่วย ถูกกระเกงมากครับนักมวย เอาละ โอ้อันนี้เวลาเรากด เลือกเพิ่มได้อีกนะครับกดตรงปุ่มเปลี่ยนภาษารูปตัวนอนนะ ตัวนี้แหละครับ ชอบมากก็คือ คนถือปืนยาวคนยิงปืนยาวนะครับ เอาละ ลุย ไหวไหมไหวไหม ไม่มีปืนใหญ่ เอาปืนยาวมาแทนเอาละเน่นไงใส่หมวกซะด้วยปืนยาวเราโอ้โห เอานักมวยลุยโอ้ รอดไหมรอดไหม เฮ้ยเราเหลือเยอะกว่าโอ้ โห งานนี้ผ่านครับไปด่านที่4แล้วโอ้โห ด่านที่4มี 1,500 นะ มีเงินอยู่ 1,500 โอ้ซื้อปืนใหญ่ได้เลย1กระบอก500แล้ว จะเอาอีกกระบอกไหม มันแพงไป เอาพลหอกนั่นแหละ อันนี้60อันนี้พลโล่ มีโล่กำบัง ชาวนา20เองนะ ถูกแต่ว่าเก่ง เอาอะไรต่อบ็อกเซอร์นักมวย นักมวย15เองครับ <coughs> นักมวย เสริมปืนใหญ่อีกหนึ่งกระบอก ลุย ด่านที่4แล้วนะครับ โอเค ไหวไหมไหวไหม อุ้ย เอ้ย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  ปืนใหญ่สองกระบอกไหวไหม ได้ไหมได้ไหม เฮ้ย โหสำเร็จครับ <laughs> งานนี้สำเร็จ ด่านที่ 4 ผ่านแล้วถึงด่านที่ 5 นะครับก็ ลองเล่นกันดูนะครับเกมนี้สนุกมากเลยครับโอเค เอาแค่นี้ก่อนไหม
ติดตามชมคลิปใหม่ทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์เวลา 19 นาฬิกาหรือ 1 ทุ่มตรงนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ Subscribe